สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อยอยู่นะนี่คือแม่ค้าที่ขายของ ตอนนี้เราจะมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ขายอาหารญี่ปุ่น
มีเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
นี่
ค่ะขายมัดย้อมค่ะ
ป้าขายมัดย้อมอยู่ข้างในนะนี่ก็คือตรงญี่ปุ่นนี่คือรปภที่รักษาความปลอดภัย ให้ที่ร้านเรา นี่เรามาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นครับผม ตอนนี้กำลังมีการทำอยู่ครับ ชื่ออะไรครับผม ชื่อคนนะ
มี
ครับ
อันนี้เป็นเด็กล้างจานค่ะคุยกับเชฟค่ะ
เจอโอ้นี่เจ้าของร้านครับสองคนเนี่ย นี่คือเจ้านาย เสื้อแดงคือเจ้านาย
อ๋อไม่ใช่คนล้างจาน
แล้ว นี่คือลูกน้องเขา
ค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
วันนี้ทำราเมงครับผม
ราเมงนะ
ครับราเมงโชยุครับ
เชิญค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราดูนะ
ไม่ชัดแจ๋วเลย
โอ้โห
วันนี้ขึ้นราเมงโชยุอยู่ครับ
โหสีสันสวยน่าทานครับ นี่ชามเท่าไหร่ครับผม
60 บาทค่ะ
60 บาทครับ
โอ้ ถูกมากนะครับ มาได้นะครับ ตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่ มาที่ร้าน
ฮาจิโอเบนโตะครับผม
บอกร้านชัดๆหน่อย นี่
<laughs> ร้านฮาจิโอเบนโตะครับ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยหันหน้าร้านอะไร
ร้านบีพูดเลย ร้านฮาจิโอเบนโตะค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มาแวะทานเลยนะครับ ร้านเขาอาหารค่อนข้างถูก และรสชาติค่อนข้างดี อร่อยมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มีหลายอย่างนะครับ อาหารเดี๋ยวเราจะดูป้ายราคาเราอยู่ไหนเนาะ
อ๋อข้างในร้านมีที่นั่งให้บริการนะคะเชิญค่ะข้างในค่ะ
หมุนกล้องเร็วนิดนะครับ ก็อาจจะลายตานิดนึง
ขออนุญาต
โอ้โห อากาศน่านั่งมากเลยครับผม เข้ามาแอร์เย็นสบาย นี่โอ้โห ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลย
ขอบคุณค่ะ
สวยงามมากครับ เหมือนเรามานั่งทานที่ตลาดน้ำไทรน้อยก็เหมือนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยครับ นี่คือป้ายราคาแล้วอาหาร ไม่ถูกครับก็คือเป็นราคาที่ บ้านๆเรา ถ้ามาเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อย ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน อาจิโอ
โอเบนโตะค่ะ
เบนโตะครับ นี่ครับผม ร้านนี้น่าทานมากครับผม อาหารรสชาติดีมาก โอเคครับบรรยากาศใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
แอร์ข้างในนี่เย็น
ขอบคุณค่ะ
นั่งข้างในนี้เราไม่ชาร์จนะครับ ห้องแอร์ไม่มีชาร์จราคาไม่มีอะไรเลยดูวิวข้างนอกครับผม นี่ตอนนี้แม่ค้าเราเริ่มเลิกแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
กล้องคุณชัดแจ๋วเลย